สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงเพนเน่ค่ะ เพนเน่มาสวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> มาพ้อกับลำไยอีกแล้วค่ะ ว้าว วันนี้ค่ะ น้องเพนเน่เพิ่งกินนมแล้วค่ะทุกคน กินนมแล้วก็เลยพาเพิ่นมาออกกำลังกายนะคะ ให้เพิ่นยืดเส้นยืดสายนะคะ เพิ่นนอนอู่ พอนอนอู่แล้ว แล้วก็เอามาเพิ่นนอนอยู่เบาะค่ะทุกคน เพนเน่น้อย <laughs> นี่นะคะทุกคน โอ้โห แรงเยอะจังเลยดูสิ พุ่น เบิ่งค่ะทุกคน โอ้ อาชิว โอ้ ช่วงนี้แฮ่งฝนตกบ่อยอยู่เด้อค่ะทุกคน แต่ว่าอากาศอบอ้าวค่ะมื้อนี้ อบอ้าวเป็นครึ้มๆ คือจั่งฝนสิตก แต่ว่ายังบ่ตกนะคะ เอ้ย หนูมองเห็นยังนะ มองเห็นยังคะ ฮะ เพนเน่ เพนเน่มองเห็นยังลูก ฮะ เว้ย มองเห็นยังนะ ตอนนี้หนูได้ 1 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ 1 เดือนกับอีก 10 กว่าวัน นี่นะ เอ้ย ยิ้มเป็นแล้ว น้องเพนเน่น้อย หนูเพนเน่ หนูเพิ่งตื่นค่ะ มาทักทายทุกคนค่ะ พุ้นนะ เอ้ย พุ้นนะ เออ ยิ้มหวาน สาวน้อยยิ้มหวาน หนูมีขี้ตาด้วย โอ้ เนี่ยค่ะทุกคน ไอ้ขี้ตาเพิ่นสิมีมาเรื่อยๆนะคะ พอเฮาเช็ดออกแล้วเพิ่นก็มีมาเรื่อยๆนะคะ เป็นของเด็กน้อยนะคะ แม่เพิ่นว่า แต่ว่าหน้าเพิ่นก็เริ่มใสขึ้นใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็สิมีแต่ตรงนี่ค่ะทุกคน ตรงกระหม่อมเพิ่นนี่ ตรงกระหม่อม กับหม่องคิ้วเพิ่นนะคะ เพิ่นสิมีเป็นคล้ายๆว่า แม่เพิ่นว่าเป็นขี้ตะปวกว่าซั่น <laughs> บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังนะคะ อุ้ย หนูมองกล้องไปแล้วเหรอลูก เออน่ะ เอ้ย เพนเน่น้อยเอ้ย เพนเน่น้อยเอ้ย พุ้นน่ะ เออ พุ้นน่ะ เอ้ย ให้เพิ่นมาเล่นนะคะ ยืดเส้นยืดสายนะคะ พุ้นน่ะ โอ้โห หนูแรงเยอะมากเลยดูสิ พุ้น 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 มาเพิ่นเตะขาทุกคน พุ้น พุ้น พุ้นน่ะ ถุงเท้าเพิ่น อันนี้ถิ่มเบิดค่ะทุกคน สงสัยเพิ่นฮ้อน หลุด ดิ้น ตีขาเป็นหลาย ตีขาเก่งหลายนะคะ เออ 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 ว้าย หมาน้อยเอ้ย หมาน้อยเอ้ย หมาน้อยเพนนี่ เพนนี่น้อย นี่ล่ะ อี นี่นะ แรงเยอะเหลือเกิน วันนี้หนูยังไม่อึเลยวันนี้ เมื่อวานหนูอึไปสองสามรอบ แต่มื้อนี้ยังบ่อึนะคะทุกคน แต่กินนมไปแล้วเมื่อกี้นี้ เว้ย พุ้นน่ะ เอ้ย คือแรงหลายแท้เนาะ พุ้น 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 เฮ้ย พุ้นน่ะ นั่น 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 โอ้ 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 เพนนี่ วันนี้คุณพ่อไม่อยู่ คุณพ่อไปไหนคะ คุณพ่อไปกรีดยาง มาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมีสิลองเปิดผ้าอ้อมให้เบิ่งก่อน เพิ่นอาจสิแฉะนะคะเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เพิ่น โอเคนะคะทุกคน มื้อนี้มาอัปเดตมาทักทายทุกคนนะคะ นี่แหละชีวิตแม่ลูกอ่อน <laughs> เออ นะคะ อัปเดตนะคะ น้องเพนเน่ค่ะ นะคะ โอ้ย โอ้ จามสองเทื่อแล้วทุกคน อากาศ โอ้ย จุย โอ้ ฮัดจุย ฮัดจุย ฮัดจุยเลยเหรอลูก ว้า คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้นบาดนี้ ว้าย ว้าย เอ้า เอ้า เอานะ ว้าย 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 เพนนี่ เพนนี่ เอ้ย หมาน้อยเอ้ย หมาน้อยเพนนี่เอ้ย หมาน้อยเพนนี่ เอ้ย เพิ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดคิ้วเฮ็ดตา เอ้ย ทุกคนเพิ่นน่ะ เอ้ย นะ เอ้ย เอ้ย คนสวยของแม่ คนสวยของแม่ คนสวยของแม่ลำไยเหรอคะลูก คนสวยของแม่ลำไย กับคุณพ่อสมชาย เอ้ย เอ้ย พุ้นน่ะ เฮ็ดคิ้วแม่สู ว้าย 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 กินนมแล้วก็จะอารมณ์ดี แล้วก็ยืดแข้งยืดขา มาพุ้นนะทุกคน เพิ่นถีบ อยู่ในท้องเพิ่นก็ถีบเก่งเก่ง ก็สิถีบจั่งซี้เด้เนาะค่ะเนาะ นี่ อยู่ในท้องก็สิยันจั่งซี้เด้เนาะ นี่เนาะ พุ้นน่ะ เว้ย แฮงเพิ่นน่ะ พุ้น พุ้น พุ้นน่ะ เว้ย เว้ย พุ้น โอ้ย <laughs> เออ เฮาต้องมีฝาอัน เคิ่นว่าหยังก่อนเนาะ เนี่ย ครอบ มุ้งครอบนะคะทุกคน มุ้งครอบเด็กน้อย นอนอู่ก็นอนในมุ้ง ยามมื้อคืนก็กางมุ้งเอาจั่งซี้นะคะทุกคน เพราะว่ามีพวกยุงนะคะ พวกยุง พวกแมลงหยังต่างๆ นะคะเนาะ เออ แฮ่งยามฝนนะคะทุกคน ยุงก็หลาย โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เริ่มงอแงแล้ว ใช่ไหม ฮะ เอ้า มา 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 มาหาแม่ มา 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 โอ้ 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 โอ้